สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับผมจรัญแชนแนล วันนี้นะครับผมก็มีวิธีการกำจัดเพลี้ยกำจัดหนอนและก็กำจัดแมลงแบบง่ายๆด้วยวิธีธรรมชาติมาฝากนะครับ เรามากำจัดเพลี้ยและก็กำจัดแมลงแบบง่ายๆด้วย3สิ่งนี้ครับ 1ก็มีกาแฟนะครับผงกาแฟที่เรากินตอนเช้าหรือว่าเราจะใช้กาแฟแบบซองก็ได้นะครับ 2น้ำยาล้างจานนะครับน้ำยาล้างจาน เพื่อนๆจะใช้ยี่ห้อใดก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวก3ก็คือน้ำส้มสายชูนะครับน้ำส้มสายชูที่อยู่ในครัวเรือนนะครับ มาครับเพื่อนๆเรามาผสมสูตรกำจัดเพลี้ยกำจัดหนอนกำจัดแมลงแบบง่ายๆกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ผสมผงกาแฟนะครับ ผงกาแฟ1ช้อน ผสมกับน้ำอุ่นนะครับ น้ำนะครับน้ำ 1.5 ลิตร จากนั้นก็น้ำส้มสายชูนะครับ น้ำส้มสายชู1ช้อน ตามด้วยน้ำยาล้างจานนะครับน้ำยาล้างจานก็1ช้อน อัตราส่วนผสมที่ผมใช้นะครับน้ำเปล่า 1.5 ลิตรนะครับน้ำส้มสายชู1ช้อนน้ำยาล้างจาน1ช้อนและก็ผงกาแฟ1ช้อนนะครับ ตามด้วยผงกาแฟนะครับผงกาแฟที่ผมลงกับน้ำไว้นะครับ เราก็เทลงไปเลยนะครับ เมื่อเราใส่ผงกาแฟไปแล้วนะครับน้ำก็จะกลายเป็นสีกาแฟเข้มนะครับมีกลิ่นหอมไปกำจัดหนอนกำจัดเพลี้ยกำจัดแมลงได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ส่วนน้ำยาล้างจานก็ช่วยกำจัดตัวเพลี้ยกำจัดไข่แมลงได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ สูตรนี้ง่ายมากเลยครับ เราผสมแก่1 นาทีก็นำไปฉีดต้นไม้ได้แล้วนะครับ เทใส่ขวดฟอกกี้เซตนะครับเราไปฉีดต้นไม้กันเลยนะครับต้นกระท่อมพอเริ่มแตกยอดแตกใบอ่อนหมดหนอนแมลงมาเต็มนะครับมากัดกินใบทำให้ใบหยิกใบห่อหมดเลยนะครับดูนะครับเพื่อนๆใบหยิกใบห่อหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็มาลองสูตรนี้กันนะครับว่าจะได้ผลดีแค่ไหนนะครับนี่ครับน้ำยากำจัดเพลี้ยกำจัดหนอนกำจัดแมลงแบบเร่งด่วนทันใจใช้ได้ทันทีนะครับ เราก็ฉีดน้ำยาไปให้ทั่วต้นเลยนะครับ ทำให้ หมดแมลงหนอนต่างๆไม่มารบกวนต้นไม้ของเรานะครับ เพราะส่วนผสมเราใช้ผงกาแฟมีความเป็นกรดเป็นด่างช่วยกำจัดหนอนกำจัดแมลงได้ดีเยี่ยมนะครับ แล้วก็ส่วนผสมน้ำยาล้างจานช่วยกำจัดไข่แมลงได้ดีนะครับฉีดไปเลยนะครับฉีดให้ตัวตน ตัวเพลี้ยตัวหนอนตัวแมลงจะหายเกลี้ยงนะครับ สูตรนี้ไม่เป็นอันตรายต่อพืชผักต่อต้นไม้ของเราแน่นอนนะครับ เพื่อนๆลองนำสูตรนี้ไปใช้ดูนะครับถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ